แจกแพลนพาลูกเที่ยว Fukuoka 4 วันเต็ม เลือกเที่ยวตามได้เลยว่าจะไปที่ไหนบ้าง Skyfun เขาจัดโปรเที่ยวญี่ปุ่น 4 วัน 3 คืน ผู้ใหญ่ 2 คนในราคา 31900 หรือผู้ใหญ่ 2 เด็ก 1 ในราคา 36900 บินกับสายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์ .com ตรงเวลามากโหลดกระเป๋าได้คนละ 20 โล พักที่วิงโฮเทลทำเลดีดี อยู่ใกล้ๆฮากาตะสเตชันใกล้แหล่งช้อปปิ้ง รอบๆโรงแรมมีเซเว่นลอว์สันและแฟมิลี่มาร์ททริปนี้เราจะขับรถกัน 3 วันนะคะ เช่ารถกับมโนราคาเรนทัลรถที่ได้คือ Toyota Voxy ตอบโจทย์คนลูก 3 ที่สุด เจ้าของชื่อคุณออนเป็นคนไทยใจดีมาก รถก็ใหม่ด้วยนะคะ ที่แรกที่เราไปเที่ยวคือดาไซฟูเทนมังกุหรือศาลเจ้าดาไซฟูศาลเจ้าแห่งนี้ได้รับการเคารพในฐานะเทพเจ้าแห่งการเรียนรู้ เรามาขอพรเรื่องการเรียนให้เด็กๆ และลูบหัวนาเดอุชิรูปปั้นวัวเพื่อให้หัวดีฉลาดและมีโชคในการสอบ ของฝากสุดฮิตคือดินสอ 2B ที่เอาไว้ใช้ในการทำข้อสอบค่ะ ด้านหน้าศาลเจ้าจะเป็นถนนคนเดินซันโด หรือโมเซนมาชิสองข้างทางก็จะมีขนมและของที่ระลึกขาย ของห้ามพลาดเลยก็คืออุเมกาเอโมจิ ขนมเค้กข้าวปิ้งยัดไส้ถั่วแดงข้าวต้มเมนไทโกะอีกจุดเช็คอินที่ห้ามพลาดเลยก็คือ Starbucks ที่ใช้เทคนิคสถาปัตยกรรมญี่ปุ่นโบราณดูสวยแปลกตาดีค่ะ ใกล้ๆกันจะมีดาไซฟูอมิวสเมนต์พาร์คเป็นสวนสนุกขนาดเล็ก ใครมีลูกเล็กและมีเวลาเหลือๆ ก็ลองแวะที่นี่กันได้ และยังมีป้อนอาหารแพะกระต่ายหนูแกสบี้ด้วย เราจะไปต่อกันที่คามาโดะชาย ตามรอยทันจิโร่ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรกันค่ะ ด้วยความที่ชื่อของศาลเจ้าตรงกับนามสกุลของทันจิโร่ และนักบวชยังใส่ชุดลายตารางหมากรุกเขียวดำอีกป้ายขอพรก็เลยเต็มไปด้วยรูปวาดตัวละครจากดาบพิฆาตอสูร คนญี่ปุ่นนิยมมาขอพรความรักกับศาลเจ้าที่นี่ และเรายังมองเห็นวิวเมืองดาไซฟูได้จากร้านขายของที่ระลึกของศาลเจ้าด้วย เริ่มบ่ายแล้วเรากลับเข้าเมืองกันที่ลาลาพอเพื่อพาน้องบลูมาดูกันดั้มที่สูงถึง 24.8 เมตร เจ้าหุ่นกันดั้มตัวนี้จะขยับตัวทุกๆชั่วโมงเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปช้อปปิ้งกันต่อที่กันดั้มไซส์ S มีเด็กดีใจมากๆยิ้มใหญ่เลย ที่เที่ยวสุดท้ายของวันนี้เราพาเด็กๆไปสนุกกันที่ teamLab Forest ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่รวบรวมผลงานศิลปะแบบดิจิทัลเอาไว้ จุดเด่นก็คือจะเป็นศิลปะแบบ interactive และเมื่อเปลี่ยนฤดูกาล การจัดแสดงก็เปลี่ยนไปด้วยทำให้คนที่เข้าชมรู้สึกสนุกไปกับผลงานที่ไม่ซ้ำกันได้ตลอดทั้งปี วันที่ 2 เราออกจากโรงแรมกันแต่เช้า เพื่อไปที่ซากุระอิชายฟุตามิกาอุระโทริอิที่นี่จะมีเสาโทริอิสีขาวตั้งอยู่ริมทะเล มี background เป็นหินคู่แต่งงาน ที่ให้มาแต่เช้าเพราะว่าจะได้ไม่ร้อนค่ะ ที่นี่ได้รับการขนานนามให้เป็น1 ใน 100ของชายหาดที่สวยที่สุดในประเทศญี่ปุ่น และเราจะไปต่อกันที่ Huis ten Bosch theme park สไตล์ฮอลแลนด์ที่อยู่ในจังหวัดนางาซากิ ที่นี่คือ theme park ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น มีพื้นที่กว้างใหญ่ถึง 1,520,000 ตารางเมตร เป็นศูนย์รวมความบันเทิงครบวงจร ทั้งสวนสนุกสวนดอกไม้พิพิธภัณฑ์ร้านอาหารและโรงแรม เดินไปมุมไหนก็ถ่ายรูปสวยทุกมุม เครื่องเล่นมีทั้งแบบ VR 3D 5D ม้าหมุน 3 ชั้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก การเดินทางในสวนสนุกเราสามารถใช้เรือก็ได้ และเราได้เช่าจักรยานไฟฟ้ามาขี่ด้วยทำให้เดินเหนื่อยน้อยลง ช่วงที่เราไปเป็นช่วงฮาโลวีนพอดี เลยมีจัดปาร์ตี้ฮาโลวีนกันที่หน้าปราสาท บอกเลยว่าผีที่นี่เขาทำถึง มาแห่กันใกล้ๆ เขาเลยห้ามเด็กอายุต่ำกว่า 6 ขวบเข้ามานะคะ พอฟ้ามืดเขาก็เปิดไฟเต็มที่ ใช้ไฟประดับกว่าล้านดวง และฉาย 3D mapping ลงบนตึก บอกเลยว่าสวยมากๆ ใครที่มาเที่ยวที่นี่ถ้าขับรถมาหรือพักข้างใน ก็จะอยู่ดูไฟสวยๆกันต่อได้ค่ะ วันที่ 3 เราพาเด็กๆไปทัวร์บ่อน้ำพุร้อน 7 แห่งกันที่เมืองเบปปุจังหวัดโออิตะ มีบ่อน้ำพุร้อนหลากสีที่แตกต่างกันตามแร่ธาตุและอุณหภูมิของบ่อ เราซื้อตั๋วแบบรวมทุกบ่อ 5 บ่อสามารถเดินถึงกันได้ ส่วนอีก 2 บ่อจะอยู่ห่างออกไปอีก 1.5 กิโล น้ำพุร้อนจะมีทั้งสีแดง สีฟ้า สีเขียว บ่อโคลน บ่อไกเซอร์ที่มีน้ำพุร้อนพุ่งขึ้นมา Next Station ยูฟูอิน เมืองน่ารักในจังหวัดโออิตะ จุดเช็คอินที่ห้ามพลาดคือยูฟูอิน Floral Village มีร้านค้าขายของจิบลิทุกเรื่องเลย ร้านโรลเค้กบิสปีก็ห้ามพลาดนะคะ บนถนนเส้นนี้มีร้านกาแฟ ร้านอาหาร ร้านขนม และร้านขายสินค้าหัตถกรรมของท้องถิ่น ด้านในสุดจะมีทะเลสาบคินรินที่มีน้ำพุร้อนและน้ำใสไหลขึ้นมาจากก้นทะเลสาบ น้ำใสมาก วันที่ 4 เราพาเด็กๆไปมารีนเวิลด์ จุดเด่นของที่นี่คือโชว์โลมา ซึ่งลีลาการกระโดดน้ำของน้องๆจะไม่เหมือนกับบ้านเรานะคะ มีนากทะเลที่เป็นดาวเด่นด้วย รวมถึงมีเพนกวินที่จะออกมาเดินให้เราได้ใกล้ชิด หลังจากนั้นเราก็นั่งเรือข้ามทะเลไปที่โมโมชิซีไซด์พาร์ค เป็นเมืองที่เป็นที่ตั้งของร้านอาหารริมทะเลค่ะ ลมแรงมาก ตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆกันกับ Fukuoka ทาวเวอร์เลย ขึ้นไปชมวิวกันได้ เรานั่งแท็กซี่ไปที่ย่านเทนจินกันต่อเพื่อหาของอร่อยกิน เช่นแอมโดนัทเฮียวตันซูชิ แล้วก็ช้อปปิ้งด้วยช็อปพวกยาและเครื่องสำอางกันที่บิ๊กคาเมราและดูของจุกๆจิกๆกันที่ Underground Shopping Mall เช้าวันสุดท้ายเดินทางกลับแวะช้อปปิ้งของฝากกันต่อที่สนามบินกันเลยรอติดตามรีวิวที่เที่ยวแต่ละที่แบบละเอียดกันได้นะคะ สัญญาว่าไม่นานเกินรอ